สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแผนดีนะครับ วันนี้ผมก็จะเอาเหรียญ KUB Coin มาฝากกันนะครับเหรียญของ Bitkub นะครับ แนวทางของ Bitkub นะครับ time frame 4 ชั่วโมงนะครับดูกันเล็กๆไปก่อนนะครับ หลังจากที่ผมโพสต์ในเพจนะครับว่าเหรียญ KUB เป้าแรกจะไปที่500นะครับวันนี้ก็มาถึง500แล้วเดี๋ยวมาดูกราฟกันนะครับว่า มีโอกาสย่อหรือขึ้นต่อนะครับ ผมมองว่า ภายในวันนี้ถ้าปิดที่530แล้วลงมายืนเหนือแถว500 515ได้นะครับ ปิดที่530ย่อลงมา retest ตรงนี้เอาผ่านนะครับก็จะมีการขึ้นต่อนะครับ แต่ผ่านมา4ชั่วโมงแล้วก็ยังดูว่ายังยืนไม่เหนือ500นะครับยัง500และชนอยู่นะครับ ถ้าถามว่าย่อเป้าแรกก็จะเป็นแถว475ถึง460นะครับ เราดูกันต่อไปนะครับแนวย่อแนวรับแรกแนวรับที่2ก็440แนวรับที่3แถว390ถึง400นะครับจะมีการกลับตัวขึ้นนะครับน่าจะไม่ลงต่ำกว่านี้ครับ สำหรับเหรียญครับนะครับ ตรงนี้แถว500เนี่ยมีข่าวนะครับก็มีการซื้อขึ้นมาแถวข่าวเนี่ยนะครับก็ยังไม่ถือว่ามีคนขายมากนะครับ ก็อาจจะอยู่แถวแถวราคาแถวแถวโซนนี้นะครับ โซน460 470ถ้ามีการย่อตัวลงมานะครับ แต่ผมมองว่าระยะยาวยังขึ้นอยู่นะครับสำหรับกราฟของเหรียญ KUB Coin นะครับต้องมาติดตามกันในคลิปต่อไปนะครับผมมองไว้ว่าเหรียญนี้ถ้าเกิดยืนเหนือ500ได้เป้าที่2นะเป้าแรกผมมองไว้500ก็มาถึงแล้วนะครับเป้าที่2ผมมองไว้ที่840นะครับ ต้องรอดูว่าจะขึ้นไปถึงไหนนะครับเป้าที่2นี่ผมมองไว้480นะครับก็ใช้เวลาประมาณ1อาทิตย์ครับเดี๋ยวต้องรอดูว่าอาทิตย์หน้าจะไปได้ไหมเพราะว่าอาทิตย์นี้ยังเป็นขาขึ้นนะครับ ก็ถือว่ามองว่ามีข่าวมีอะไรก็มีโอกาสที่จะไป800ได้นะครับ มีโอกาสนะครับ แต่ตอนนี้โอกาส ที่จะย่อมีสูงกว่านะครับถ้าย่อลงมาก็ใครที่ยังไม่เข้าก็ต้องรอไปก่อนนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่มีของแต่อยากเข้าถามผมว่าควรเข้าในราคาไหนครับราคาย่อหรือเปล่าครับตอนนี้ยังไม่นะครับเพราะว่าถ้าเกิดมันหลุด500ขึ้นมาได้เรารอแถวแถว510นะครับเพราะว่าถ้าย่อ510แล้ว retest ผ่านนะครับไม่หลุดลงมาต่ำ500สามารถเข้าได้นะครับ แต่ถ้าวันนี้ยังไม่เกิน500นะครับ รอดูว่าจะย่อลงมาต่ำกว่านี้ไหมครับผมมองไว้ที่ต่ำสุด400นะครับ ต่ำสุด400ลองมาก็440นะครับลองแบ่งไม้กันดูนะครับ สำหรับเหรียญ KUB Coin เดี๋ยวคลิปหน้านะผมจะอัดคลิปมาฝากถ้ามีกราฟเปลี่ยนแปลงนะครับ ผมครับ